สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ จิวแป๊ะทง ปะทะ อึ้งเอี๊ยะซือครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ อึ้งเอี๊ยะซือพุ่งร่างเข้าฟาดฝ่ามือใส่จิวแป๊ะทงด้วยความโกรธ แต่หาได้สัมผัสร่างกายของจิวแป๊ะทงไม่ เสียงลมฝ่ามือพุ่งแรงจนได้ยินอย่างชัดเจน เงาวูบวาบอย่างหวุดหวิด แต่จิวแป๊ะทงหลบได้ อึ้งเอี๊ยะซือเห็นจิวแป๊ะทง เพียงแต่เบี่ยงร่างหลบเลี่ยงทั้งซ้ายและขวา มิได้ต่อสู้กับตน จึงคิดว่า เราหรือจะต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามได้ ในเมื่อฝ่ายนั้นมัดมือของตัวเอง ให้เราได้ทำร้ายแต่ฝ่ายเดียว ทั้งมิเป็นธรรม ทั้งละอายใจต่อวงการบูลิม จึงกระโดดถอยไปเบื้องหลัง แล้วร้องบอกว่า เฒ่าทารก เท้าพิการของเจ้าได้หายเป็นปกติดีแล้ว เราขอร้องให้เจ้าจงทำลายการผูกมัดเสียเถิด เราต้องการชมดูความรู้ในคัมภีร์เก้าอิมของเจ้า จิวแป๊ะทงก็ตอบว่า อันเปลือกไม้ที่ผูกมากับเราไว้นี้ ไม่ว่าจะทำอย่างไร ก็มิสามารถทำให้มันขาดออกจากกันได้ อึ้งเอี๊ยะซือจึงบอกกลับไปว่า งั้นเราตัดให้เอง ว่าแล้วก็ก้าวเข้าไปจับข้อมือของจิวแป๊ะทง แต่จิวแป๊ะทงกลับทิ้งกายกลิ้งลงกับพื้น ท่าทางคล่องแคล่วว่องไวยิ่งนัก อึ้งเอี๊ยะซือใช้หมัดใช้เท้าเข้าตะลุมบอล แต่ก็ไม่ถูกจิวแป๊ะทงเลย วิชานี้เรียกว่าเลื้อยคลานอย่างงูกิ้งกายและสุนัขจิ้งจอก ที่มีกล่าวไว้ในคัมภีร์เก้าอิมครับ อึ้งเอี๊ยะซือยิ่งออกกำลังทำร้ายก็ยิ่งจู่โจมไม่ถูกตัวจิวแป๊ะทง แถมยังเพิ่มความโกรธและความอายเป็นทวีคูณ หมัดแต่ละหมัดที่เหวี่ยงออกไปมีฤทธิ์ร้ายแรงดั่งขวานใหญ่ นอกจากชายแขนเสื้อของจิวแป๊ะทงขาดวิ่นไปบ้าง เส้นผมและหนวดเคราอันยาวของจิวแป๊ะทงก็ถูกฝ่ามือของอึ้งเอี๊ยะซือฟาดขาดกระจุยไป ในตอนนี้ทำให้จิวแป๊ะทงคิดว่าขืนต้านต่อไปในเวลาอันยืดเยื้อ หากพลาดเพียงนิดเดียว ต้องถึงกับบาดเจ็บสาหัส หรือไม่ก็ต้องตกตาย เมื่อมองเห็นท่าฝ่ามือซ้ายของอึ้งเอี๊ยะซือที่ฟาดลงมาแล้ว ฝ่ามือขวาฉวัดเฉวียน แต่ละท่าร้ายแรงยิ่งนัก ถึงขนาดเปลี่ยนท่าได้3เพลงซ้อนๆกัน ต่อให้ตนว่องไวเพียงใด ก็ยากที่จะหลบพ้นได้ จึงต้องรีบเก่งกำลังแขน เบ่งให้เปลือกไม้หลุดออกจากมือของตน เห็นจิวแป๊ะทงเริ่มต่อสู้แล้ว จากนั้นก็ใช้มือซ้ายพุ่งออกไปต้านรับการบุกของอึ้งเอซือเอาไว้ แต่มือขวากับหยิบตัวเลือดที่กำลังไต่อยู่บนหลังเข้ามาใส่ปาก อึ้งเอซือเห็นจิวแป๊ะทงในเวลาต่อสู้กันอย่างดุเดือด ยังจับเลือดไหลในตัวมาเคี้ยวเล่นได้อย่างสบายใจ จึงฟาดฝ่ามือลงไปอีก3ท่าติดๆกันล้วนแต่เป็นกระบวนท่าเพลงที่ร้ายกาจซึ่งตนฝึกฝนมาแล้วอย่างยอดเยี่ยม จิวแป๊ะทงร้องบอกว่ามือข้างเดียวของเราต้านทานไม่ไหวแล้วต้องใช้สองมือช่วยกันบ้าง จึงยื่นมือขวาออกต้านทานมิให้อึ้งเอซือทำอันตรายส่วนใด ส่วนมือซ้ายโฉบหยิบหมวกที่สวมบนศีรษะของอึ้งเอซือมาได้เนื่องจากว่าความรู้ในพลังฝีมือของจิวแป๊ะทงนั้น ยังไม่เทียบเท่าอึ้งเอซือ มือที่ใช้ป้องกันตัวจึงถูกอึ้งเอซือออกแรงผลักดัน จิวแป๊ะทงถึงกับหกล้มไปเบื้องหลัง แต่มือซ้ายก็ถือหมวกของอึ้งเอซือเอาไว้ อึ้งเอซือกระโดดถอยพุ่งลงมาแล้วยกมือทั้งสองหมายทำร้ายด้วยท่าพิสดาร จากนั้นก็ร้องบอกว่า ลำพังมือข้างเดียวเจ้าคงต้านทานเราไว้มิได้ จิวแป๊ะทงก็ร้องบอกว่าแต่เราจะรับมือเจ้าด้วยมือข้างเดียวของเราให้จงได้ อึ้งเอซือจึงพูดด้วยความเดือดดาลว่างั้นเจ้าก็ลองดูเถิด พอมือทั้งสองปะทะกับมือเดียว กำลังแรงส่งออกไปก็ได้ยินเสียงดังอย่างชัดเจน จิวแป๊ะทงถึงกับหกล้มก้นกระแทกแล้วนอนหลับตา อึ้งเอซือเห็นเช่นนั้นก็มิกล้าซ้ำเติมอีกแต่ขณะนั้นจิวแป๊ะทงอาเจียนออกมาเป็นโลหิตสดๆใบหน้าสีขาวซีด เพราะหากจิวแป๊ะทงต่อสู้กับอึ้งเอซือแต่โดยดีไม่ใช้ท่าพลิกแพลงด้วยการใช้มือข้างเดียวเข้าต่อสู้แม้ว่าจะไม่ชนะแต่ก็คงไม่ถึงกับพ่ายแพ้ต่างพากันสงสัยว่าเพราะเหตุใด จิวแป๊ะทงจึงต่อให้อึ้งเอซือ จนตัวเองต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส จิวแป๊ะทงทรงกายลุกขึ้นยืนพูดขึ้นว่าเราเรียนวิชาประหลาดในคัมภีร์เก้าอิมด้วยความมิได้ตั้งใจแต่ก็นับว่าเป็นการละเมิดต่อข้อห้ามอันเป็นคำสั่งของศิษย์พี่หากว่าเราใช้มือทั้งสองเข้าต่อสู้ไอ้เฒ่ามารร้ายเจ้าจะต้านทานเราได้หรือ อึ้งเอซือทราบดีว่าจิวแป๊ะทงนั้น มิได้พูดคำเท็จจึงไม่เอ่ยปากต่อคำเพราะคิดว่าตนเองกักขังจิวแป๊ะทงไว้บนเกาะเป็นเวลาถึง15ปี โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร แล้วบัดนี้ตนกลับทำร้ายให้ได้รับความเจ็บปวดอีก สุดที่จะกล่าวคำใดๆ แม้ว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะจบลงด้วยผลเสมอ เพราะทั้งสองคนไม่ได้ลงมืออย่างเต็มกำลัง ทั้งยังไม่ได้คิดทำร้ายกันจนเสียชีวิต แต่ก็ทำให้เรารู้ว่า จิวแป๊ะทงที่สู้อึ้งเอซือไม่ได้ในครั้งก่อนนั้น ตอนนี้ ได้ฝึกเคล็ดวิชาในคัมภีร์เก้าอิมด้วยความบังเอิญ กับมีพลังฝีมือรุดหน้าขึ้นมากหลาย จนทำให้สามารถรับมือกับอึ้งเอซือได้ และไม่แน่ว่าหากทั้งสองต่อสู้กันแบบจริงๆจังๆ ใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่ครับ และนี่ก็คือการต่อสู้ระหว่างจิวแป๊ะทงกับอึ้งเอซือที่มีบรรยายไว้ในนิยายครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสุดยอดฝีมือทั้งสองคน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ